<laughs> โอ้ยโอ้ยเจ้าถิ่นมาตีสนิทเว้ยเจ้าถิ่นมาตีสนิทเว้ยเฮ้ยโอ้วันนี้ได้กินแน่ๆชีพ <laughs> หาดิเบอ <laughs> โอ้ย อู้ไปตั้งอู้ไปเป็นสิบนาที ไม่ได้กด record ไม่ได้กด start record ไม่ได้กดอัดเนาะภาษาไทยเนาะเออหานี่เบอเฮ้ย สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวโลกเจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอล แอลก็ได้อายุหกสิบบ่ได้แอลฟังตาย เช้านี้ลุงแหวงก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อนอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางต่อไป กิ่วฝิ่น ก็ ทางไปกิ่วฝิ่น เส้นทางค่อนข้างโหดเนาะลุงแหวงเคย มาครั้งหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นอะมาจาก กิ่วฝิ่น มาจากกิ่วฝิ่นแล้วลงมาที่ แจ้ซ้อนแต่คราวนี้จะไปจากแจ้ซ้อนแล้วขึ้นไปกิ่วฝิ่น ก็หลายปีแล้ว รู้ว่าทางมันโหดครับก็เลยจะ มาเปลี่ยนสเตอร์หน้าให้กับเจ้า ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ก่อนนะครับ จากสิบสี่ฟันเป็น สิบสามฟันเพราะเมื่อ ครั้งที่แล้วบทเรียนจากครั้งที่แล้วที่ขึ้นภูอันมาที่อำเภอเชียงคำ
อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่ามาหมดแรงเอาเด้อ จะไหวไหมล่ะเราอ่ะ
ขึ้นไม่รอดสเตอร์สิบสี่ฟันคราวนี้จะลองมาเปลี่ยนเป็นสิบสามฟันดูเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็เพื่อความมั่นใจ จะได้เดินทางได้สะดวกสะดวกครับเพราะหนทาง ทางมันแคบชัน โหด เปลี่ยนสเตอร์หน้าเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราตัวเดินทางกันต่ออู้อู้ผิดอู้ถูกเนาะหานี่เบ้ย
เดินทางกันต่อครับทุกคนมุ่งหน้าสู่กิ่วฝิ่น กิ่วฝิ่นบ้าน แม่กำปอง ตรงไปตรงไปผ่านอุโมงค์ต้นไผ่ กิ่วฝิ่นอีกสิบเจ็ดกิโล เขาว่าสิบเจ็ดกิโลที่ สูงชัน โอ้โหนี่ครับทุกคน อุโมงค์ต้นไผ่ กิ่วฝิ่นเลี้ยวขวาเมืองปานเลี้ยวซ้ายเชียงใหม่เลี้ยวขวา บ้านป่าเมี่ยง อ๋อ ตอนนี้เกียร์สองครับ ทดสเตอร์ลงเหลือสิบสามฟัน เติมสิบสี่ฟัน ข้างหน้าทางโค้งอันตรายมาก จุดชมวิวลานดอกเสี้ยว ลานดอกเสี้ยวบ้านป่าเมี่ยงตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปาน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  แจ้ซ้อนไม่ไกลไหวปะละ
ไหวได้ไง เดินทางกันต่อครับทุกคนอีกนิดเดียวก็จะถึง กิ่วฝิ่นแล้วจุดชมวิวกิ่วฝิ่น มาจากลำปางข้ามไปเชียงใหม่ เกียร์ต่ำ ตอนนี้เป็นทางลงแล้วครับทุกคนโอ้โห ลงอย่างชันเลย โค้ง โค้งด้วย ลงด้วย ค่อยลงเบรกปล่อยเบรกปล่อยอ้าวเฮ้ยมีรถยนต์ตามมา เด้อเด้ออย่าเฝ้าเด้อรถยนต์ เอาไปก่อน ไปไปที่หลัง เราชำนาญทาง เราไม่ชำนาญทาง ต้อง ให้เขาไปก่อน มอไซค์ตามมาอีกคันหนึ่ง โอ้โห ชันอีกแล้ว ถึงแล้วบ้านป่าเมี่ยง แม่กำปอง กิ่วฝิ่นก็ต้องไปทางขวาดิ แปลกนะทุกคนถ้าเป็นตามป่าตามเขาที่อื่น ถ้าหมู่บ้านแบบนี้จะเป็นเป็นหมู่บ้านชาวเขาชนเผ่านะ แต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ ตอนนี้จะเป็นหมู่บ้านของ คนเมืองหรือว่าคนเหนือล้วนๆครับไม่ใช่ชนเผ่า
บ้านป่าเมี่ยง เราไม่แวะพักป่าเมี่ยง เราจะไปกิ่วฝิ่นเลย น้ำตกสองปาน บ้านป่าเมี่ยง น้ำตกสองปาน เป็นน้ำสองสายสายหนึ่งเรียกว่าปานใหญ่อีกสายหนึ่งเรียกว่าปานน้อยไหลมาจากกิ่วฝิ่น ปานใหญ่มาจากกิ่วต่ำ เรียกว่าพี่รักน้อง น้องรักพี่เหมือนความรักที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันไหลไปตามขุนเขาประมาณสามสิบกิโลเมตรเกิดความรักอันยิ่งใหญ่กลายเป็นตำนานอำเภอเมืองปาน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  น้องกู ไปต่อ มีตรงนี้อีกสายหนึ่งนะครับ วิ่งของน้ำ จากลำธารไปก็ ถ้ามากลางคืนเนี่ยมันจะเปลี่ยวขนาดไหนดูดิ ดูเส้นทางดิ มากลางคืนนี่โอ้โหอย่าหาทำ อย่าหาทำเด้อกลางคืนน่ะถ้าไม่จำเป็น <laughs> ถ้าไม่ใช่คนท้องที่เนี่ยอย่าหาทำเด้อกลางคืน อย่ามา
โอ้ย ไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน อากาศก็เย็นขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> สูงขึ้นเรื่อยๆครับสูงขึ้นเรื่อยๆครับว่าชันไม่ชันครับทุกคน เฮ้ย เหมือนจะมีฝนครับทุกคน อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าตกเด้อฝน นี่ฝนก็โปรยลงมาแล้วแม่น้องแก้วเจ้าไปอยู่แห่งหนใด น้องฝนน้องฝนอย่าเพิ่งลงมาตอนนี้ ถามแม่ค้าพ่อค้าดีกว่า <laughs> ถามพ่อค้าแม่ค้าดีกว่า สวัสดีครับสอบถามหน่อยครับ
ครับ
คือผมจะมากางเต็นท์ตอนเนี้ยผมจะติดต่อใครได้อะครับ
อ๋อกางได้เลยพี่
กางได้เลยกะ
ครับ
หาพื้นที่แล้วกางได้เลย
อ๋อแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นจะมา
เจ้าหน้าที่เปิ่นตอนนี้เปิ่น
บ่บ่มาครับเพราะว่าอันนี้มีอยู่ห้าคนครับ
กะ กะ
แกถ่ายภาคอยู่ แล้วก็ไอ้
เจ้าหน้าที่สามารถเปิดเป็นที่พักป่าค่ะ
ก้าบำรุง
อ่ะ
ก้าบำรุงนี่แล้วแต่ฮื้อครับ
แล้วแต่เราจะ
อ๋อ
บ่บ่ได้มีก้าหัวเป็นหัวเลยครับ
ครับครับครับ
ไอ้มีเต้นมีอย่างมาก็
ฮะ มีมามีมาครบหมดแล้วครับ
แต่มันแบบมีไฟฟ้าใจเนอะ
อ๋อมันใช่ปัญหา
ก็ถ้านี่ก็กลางในห้องรถท่านก็ได้ครับถ้าฝนมันตกอ่ะ
<laughs> ฮะ
ถ้าฝนตกพี่กางในโรงรถได้เลย
ก็เห็น อ๋อเตียว ส่วนอาหารการกินจะมีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายตั้งแต่ช่วง เดือนตุลาคมถึงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้เตรียมขึ้นมาเองครับผม เนาะช่วงคนเฮาหน้าโลเว้ยเนาะ
ครับหน้าโล
ถ้าโนโลนี่มีเนาะ
แม่นครับ
ช่วงนี้ถึงมีเนาะ
ครับ
น้ำชาน้ำฮ้อนนี่มีหมดเนาะ
แล้วเรามีนมสดชากาแฟค่ะขนมปังข้าวปลุกงา
อ่ะ อัน อันอุดหนุนกาแฟเห็ดถ้วยอ่ะ
เป็นกาแฟอเมริกาโน่ร้อนก็
เป็นอัน เมกาโนรอนครับ
ได้ค่ะ
มาอีกแล้วครับทุกคน แต่ตอนนี้ลุงแหวงได้ที่กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปหาที่กางเต็นท์ดีกว่าครับ โอ้ โอ้ ได้ที่กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า กางมันตรงโรงรถนี่แหละเนาะคืนนี้ นี่ครับทุกคนจุดกาง เต็นท์บริเวณตรงกิ่วฝิ่นนะ มีห้องน้ำห้องท่า สะดวกสบายครับ น้ำมีไหมเดี๋ยวไปดูน้ำก่อน อันนี้สำหรับคนพิการ เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนครับว่ามีน้ำไหม ถ้ามี อ่ะน้ำมีครับ ก็ ใครผ่านมาตรง กิ่วฝิ่น สายเต็นท์นะครับ ถ้าไม่อยากไปกางที่แจ้ซ้อนหรือถ้าไม่อยากไปกางที่ บ้านแม่กำปอง ก็สามารถ แวะ มากางไอ้ตรงจุดชมวิว กิ่วฝิ่น เขตติดต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำปาง ได้เลยครับทุกคน แต่คืนนี้ ฝน น่าจะลง ตลอดแล้วครับเนี่ย โชคดีที่ลุงแหวงมาถึงตรงจุดชมวิวตรงนี้แล้วก็ฝน ตกลงมา เมื่อกี้ไปสอบถาม น้องๆที่ร้านค้า ข้างบนแล้วน้องบอกกางได้เลย กางที่โรงรถก็ได้ได้เลยครับตรงเนี้ย ไม่ต้องไปกางข้างล่างแล้วครับ แต่จริงๆอ่ะกางที่ลานกางเต็นท์อ่ะมันจะได้ฟิลมากกว่า แต่ฝนมันจะตก มันแฉะครับมันจะแฉะเนาะ กางมัน ตรงโรงรถนี่แหละ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับทุกคน รองรับได้หลายเต็นท์อยู่นะครับเนี่ย ดูสิครับ ยี่สิบเต็นท์นี่ได้สบายสบายครับ เขาจะทำเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นลดหลั่นลงไปครับ ก็ ตรงใต้ต้นสนเนาะ โอเคเดี๋ยวลุงแหวงจัดการ เอาเต็นท์มากางก่อนครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยเจ้าถิ่นมาตีสนิทเว้ยเจ้าถิ่นมาตีสนิทเว้ยโอ้วันนี้ได้กินแน่ๆ เดี๋ยวหา นะ โอ้ยกุ้งลายเลนเจ้าถิ่นมาตีสนิทเฉยเลยครับยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเรายังไม่เคยเจอกันเลยนะเนี่ย เรายังไม่เคยป้ากันสักเตี่ยมาตีสนิทเฉยเลยวะ ขาว หืม ไอ้กุ้ง มากุ้ง หืม กุ้ง <laughs> เอ้กุ้งเอ้ยกุ้งมาตีสนิทเฉยเลย อืม กุ้ง กุ้งมาตีสนิทเฉยเลยกุ้งนะ อ่ะจับมือก่อนอันแน่ โอ้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนู้น เขียนไม่เขินไม่เขิน ไม่เขิน หืม ชื่ออย่างเนี้ย
ชุ่น
ชุน
ชุ่นจ้ำ
จุนจ้านจุนจ้าน
ได้
หมอพอละกี่บาทครับวันนี้
อย่างขึ้นไปเลยหึง
กี่บาท
เจ้าบาทเจ้า
บะหมื่น
บ่มื่น
ตอนสาม
บะหมื่นแสดงว่ามันบะหมื่นกะ ชื่อมันบะหมื่นอ่ะ
บ่มืด
แสดงว่ามันบะหมื่น
เมื่อมันดิบๆมันจะมื่น
จิ้มก็ได้เลยเจ้า
จิ้มละแต่ว่าจิ้มตีอัน ปุ่นอ่ะ
ถ้ามันเย็นมันจะ
จิ้มตีอัน
ต้องห่อนนะ
แจ้ซ้อนปุ่นอ่ะ
โอ้ยจิ้มของบะเมี่ยวเหรอ
เอา จิ้มเม็ดเดียวนะ
จะแกะ
ไหนเอานี่กะ
ขาวๆนี่มันจะ
ฮะแก้ง่ายเลย อันนี้มันจะแก้ง่ายแล้วแหละ
อีมันหอมอยู่
อ๋อ
อีมันหอม
อืมบะหมื่นอันนี้หมื่นปลาเมี่ยงอี
อยู่ปลาเมี่ยงก็ต้องเป็นหมื่นปลาเมี่ยงเจ้า
อ๋อ โอ้ขึ้นอยากลงเหรอลูก มันกลาง่
ค อยๆขับไปมันเป็นอย่างเจ้าห้ามหมื่น
เนาะ เอาหมด
ถ้าฝนตกในหมื่น
ตอนขึ้นตัวได้นะ
เจ้า
เคยเคยขึ้นมาห้าปี
ค่อยๆขับลงไป
ห้าปีที่แล้วขึ้นมาจากฝั่งแม่กำปองเราก็ไปแจ้ซ้อนตอนนี้จากแจ้ซ้อนจะลงไปแม่กำปอง
เดี๋ยวนี้มันเขาลงเนาะเขาขึ้นมามันจะก็สวนทางกัน
อ่าอ่า
ก็ตามมันกับหมื่นเป็นอย่างเนี่ย
อ่านั่นแหละ
เขาขึ้นมากี้เขาว่า
ก็เครื่องครับ
รถเครื่อง
หมื่นมันเป็นอย่างมันเปี้ยเนี่ย
รถเครื่องด้วยแฮม
ถ้าฝนตกเอื้อนก็จ้างแล้วมันจะหมื่น
มันถึงหมื่น
เบรกก็บ่ได้บ่เบรกก็ไม่ได้กว่าเพื่อ
อืม
ว่าลงเกสองข้างเกสองว่าเอา
อืม เกียร์
ที่หนึ่งเริ่มผมไหวมันอืดมันนั่น
เกียร์หนึ่งมันจะ ขวางล้อมันจะล็อกเนาะ
ครับ ลงเกสองครับ
ลงเกียร์สองแล้วก็ใจเบรก
หน้าอย่างเดียวหลังต้องแตะ
ใจเบรกหน้าจ่วยเนาะ
ครับ
ใจเบรกจ่วยเนาะ ไป
หลังต้องแตะนะหน่อย
จุนจ้าน ไปกลับจุนจ้าน <laughs> จุนจ้านเออ เชื่อได้ลุงแหวงได้ <laughs> เชื่อได้ลุงแหวงได้โอ้ เต็มที่ก็ มีใครอ่ะ มีใครกับลุงแหวงคนเดียวเต็มที่ก็ จุดชมทิวทัศน์กิ่วฝิ่น ขึ้น
คนครับ เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปจุดชมวิวกินกิ่วฝิ่นอีกประมาณสองร้อยเมตร เป็นการเดินออกกำลังกาย ไปในตัวครับทุกคน จุดชมวิวกิ่วฝิ่น ประมาณสองร้อยเมตร ไม่เท่าไหร่สองร้อยเมตร แค่หนึ่งหอบครับ
ลงของจริงจริง
สวัสดีครับ ฝนจะมาอีกแล้วครับ
<laughs> เร็วๆจังหวะนี้ฟ้าเปิดอยู่
ครับจังหวะฟ้าเปิดพอดีเลย จังหวะฟ้าเปิดพอดีเลยครับทุกคน สกายวอล์กเรามายืนบนสกายวอล์ก ไม่ใช่สกายวอล์กกระจกนะสกายวอล์ก ตะข่ายเหล็ก โอ้ ฟ้าเปิดพอดีแต่ฝนก็ยังลงมาอยู่ครับ กิ่วฝิ่นอุทยาน แห่งชาติแจ้ซ้อนครับ
สวัสดีตอนมืดครับทุกๆคน ตอนนี้ลุงแหวงก็ ยัง กางเต็นท์นอน อยู่ที่จุดกางเต็นท์กิ่วฝิ่นนะครับ คือแบบว่า สภาพอากาศคืนนี้แบบ หนาวจับใจครับ นี่ครับดูคืนนี้ลุงแหวงคงต้องดูชุดที่ลุงแหวงใส่ คืนนี้ลุงแหวงก็คงต้องใส่เสื้อ หนังตัวนี้นอนด้วย เพราะว่า หนาวมาก แล้วก็ไอเนี้ย ถุงนอน เขาเคลมไว้ว่า ห้าองศา แต่ลุงแหวงว่าห้าองศาเอ้ย ศูนย์องศาก็เอาไม่อยู่ครับ ต้อง ต้อง นอนทั้งเสื้อ นอนทั้งเสื้อทั้งเสื้อหนังนี่ด้วยแหละครับ ไม่งั้นนี่ หนาวเหน็บ ถึงขั้วหัวใจแน่ครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใส่เสื้อ หนังนอนด้วยนะ โอ้โห น้องๆอินทนนท์แล้วครับแบบเนี้ย ต้องรีบอาบน้ำตั้งแต่ห้าโมง ว่าจะไม่อาบแล้วแต่พอดีมีเวลาอาบรีบอาบไม่งั้น ปล่อย ปล่อยให้ยิ่งมืดก็ยิ่งไม่ได้อาบ <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ก็กำลังจะนอนละเจอกันพรุ่งนี้เช้านะขึ้นไปจุดชมวิวกิ่วฝิ่น ถ้าฟ้าเปิดนะ ถ้าตื่นสายก็อดดู ครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้